ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ พามาที่ ริมชายหาดริมทะเล ของโรงแรม เซนเขาหลักครับ มาดูกันครับ มีห้องพัก มีสระว่ายน้ำ2-3 สระ วันนี้มีฝรั่ง มาเยอะเลยครับ ครับ ตอนนี้มีฝรั่งเยอะครับ สระว่ายน้ำริม ชายหาด ที่ริมชายหาดมีธงแดงปักไว้ครับ หมายความว่า ไม่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวคลื่นลมแรง ห้ามลงเล่นชายหาด มีธงแดงอยู่ครับ ดู บรรยากาศชายหาดนะครับคลื่นลมแรง คลื่นลมแรง บรรยากาศไม่น่าปลอดภัยครับ ดูชายหาดครับ มีธงแดงเต็มไปหมดเลย